นะคะ
ครับผม
มาอีกหนึ่งงานนะคะที่ต้องติดตามเลยนะคะเป็นการโคจรกลับมาเจอกันค่ะระหว่างคุณเป้อารักษ์นะคะแล้วก็คุณ Aum Patchrapa ค่ะในภาพยนตร์เรื่องใหม่จะเป็นเรื่องอะไรดูเลยค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้แฟนเพลงนะคะรอมานานกว่าหนึ่งปีวันนี้ค่ะหนุ่มมาเซอร์นะคะเป้อารักษ์ค่ะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะคะเพลงรักค่ะที่กำลังจะปล่อยให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันในต้นปีหน้าแล้วก็หลังจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะในละครเรื่องแจ๋วใจร้ายค่ะกับคุณชายเทวดาครั้งนี้นะคะยังได้มีโอกาสมาประกบคู่กันอีกครั้งค่ะกับซุปตาตัวแม่นะคะอย่าง Aum Patchrapa ในภาพยนตร์ค่ะเรื่อง
ครบหลักสูตรสาวไทยเลยครบ
Single Lady นั่นเองเพราะเคยมีแฟนค่ะเจ้าตัวเนี่ยยังบอกอีกนะคะว่าอั้มเนี่ยยังน่ารักเหมือน
เพราะเคยมีแฟน Single Lady ครับผม
เดิมค่ะ
ฝากด้วยนะครับ น่าจะเป็นภาพยนตร์โรแมนติกที่สนุกสนานมีพระเอกมากมาย มีผมมี เอ่อพี่ต้าบับบี้ มีพี่นาวินต้า พี่โกติ มีเจเอกกี้ แล้วก็พี่ปิ๊บประวิทย์ครับผม ทุกคนมาร่วม ร่วมเล่นเป็นแฟนพี่อั้มกันหมดเลยครับ พี่อั้มสวยเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วก็เก่งเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างก็คือเราก็โตขึ้นเราก็ทำงานมานาน ตอนนั้นเราก็ใหม่มากเลยครับผม ก็รู้จักอะไรมากขึ้นครับ ชื่อเพลงว่าเพลงรักครับ เมื่อกี้อยู่ในซีดีที่มอบให้ด้วยนะครับผม ชื่อเพลงว่าเพลงรัก ปีหน้าครับผม สิบสี่ มกราครับ ฝากด้วยนะครับ พิเศษเพราะมันเพราะมากเลยครับผม มันก็เพลงเก่ามันก็เพราะ แต่อันนี้ก็เพราะขึ้นไปอีกครับ
ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ เชื่อได้ว่าสาวๆหลายคนเนี่ยคงจะยิ้มแก้มปริครับ เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าโสดสนิทครับ
เราติดตามทั้งผลงานเพลงแล้วก็ภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ใช่แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โห teaser ออกมาแล้วเป็นกระแสดีเหมือนกันนะน่าติดตามเลย
ใช่ค่ะ
อ่า